อันนี้อันนี้เขา นี่ก็ดึงมาทั้งกระสอบเลยนะแบบ
ไอ้พาไปขอน้องพี่น้องจ้ะจ้ะพอแล้วข้าวสารพอแล้ว โอ้มันมีไม่มีกิโล
ไม่อยู่ครับ
เราเราที่แบบก็ อันนี้ ขอขอเป็น
รวมกลุ่มไหมรวมกลุ่มไหม
นะคะ
ไปได้เลย
ไปเติมเติมในชุมชน
ฉันไม่ทำงานแล้วช่วงนี้เดี๋ยวพอเอา
เออไม่เดี๋ยว เดี๋ยวให้ขอถ่ายรูป
โอเค
ให้พี่ชานะเป็นเรื่องเลยโอ้โหตั้งตรงนี้เลยนะ ไม่อยากใช้สบู่รัก อ่ะขายข้าวมากแล้วมามาตรงนั้นกล้องตัวเองใช่ไหม
ครับก็เนื่องด้วยในช่วงนี้นะครับสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า นะครับหรือโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนานะครับก็เริ่มเบาบางลงแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ ยังมี ประชาชนส่วนหนึ่งนะครับที่ยัง เดือดร้อนในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคอยู่นะครับโดยเฉพาะ ชุมชนในพื้นที่แหลมฉบังซึ่งนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังตั้งอยู่นะครับ ในโอกาสนี้นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจาก ทางผู้ประกอบการนะครับ อาทินะครับทางชมรมผู้ประกอบการ บริหารบุคคลของนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนะครับ หลายๆบริษัทนะครับก็ ร่วมนะครับบริจาคอนุเคราะห์เรื่องเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ที่จำเป็นในช่วงนี้นะครับ ทางการนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังก็เห็นว่า เรามี กำลังในปริมาณมากเนี่ยเราก็อยากจะ แบ่งปันให้กับสังคมโดยเราตั้งโครงการขึ้นมาว่าโครงการธนาคารปันสุขนะครับก็จะได้เอา เครื่องใช้อุปโภคบริโภคเหล่านี้นะครับมารวมกันในธนาคารนี้นะครับแล้วเราก็นำไปเติมตู้ปันสุขนะครับซึ่ง ทาง สถาบันต่างๆทางราชการทาง ชุมชนนะครับก็ได้จัดตั้งไว้หลายแห่งในพื้นที่จังหวัดชลบุรีของเรานะครับเราก็มีหน้าที่ที่จะรวบรวมเอาของอุปโภคบริโภคเหล่านี้นะครับไปเติมให้กับตู้ปันสุข ของราชการและของชุมชนครับ
รู้สึกว่าขอบคุณครับดีมากเลยครับเพราะว่าเด็กๆจะได้กันจะได้แบ่งขอขอขอบคุณการนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะครับที่อนุเคราะห์นะครับแล้วโรงงานเครือข่ายในนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนะครับขอบคุณนะครับที่มาช่วยปันน้ำใจความสุขให้เด็กๆนะในคนชุมชนบ้านแหลมฉบังครับขอกราบขอบคุณครับสวัสดี